ซาลามองสี่ตัวนี้พรุ่งนี้มาแน่ ดีใจจัง คุณแม่เก่งมากๆ ฟักมาแล้วก็เพิ่งไปเจอว่ามีห้าหกฟองเลยเอามาใส่ตู้ค่ะ เอามาใส่สองวันนี่เสียงจิ๊บจิ๊บแล้ว เริ่มแตกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะคะ ซาลามองทั้งสี่ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ พบกันนะจ๊ะ เห็นรูไหม จิ๊บจิ๊บ สวัสดีซาลามองห้าตัวเลยหนึ่งสองสามสี่ and ห้าเพิ่งออกเลย แข็งแรงแข็งแรงนะ เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะคะ เด็กๆฮาโลวีน ฮาโลวีนฮู้ฮู้กุ๊ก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  สวัสดีกุ๊กกุ๊กกูวันฮาโลวีน พวกหนูเกิดวันฮาโลวีนหมดเลยนะห้าตัวเนี้ย โอ้โห อากิจะมีฟาร์มไก่ซาลามองแล้ว เกิดพร้อมกัน สุดยอดไปเลย รอบนี้เรามีไก่ซาลามองเกิดมาห้าตัวค่ะ เกิดฮาโลวีนค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน เดือนคนสวยเกิดนะคะ น่ารักเห็นไหม เขาเป็นไก่ซาลามองไก่ที่เล็กที่สุดในโลกนะคะ เอ่อ มีการผสมปรับปรุงพันธุ์มาจากไก่แจ้ค่ะนะคะ ดูค่ะเขาที่เล็กนิดนึงตัวนิดนึง บอกเลยอันเนี้ยเลี้ยงยากมากๆ ตายมานับต่อนับแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปใส่ตู้ไฟสีแดงๆนะคะ อยู่กันไปนานๆนะลูกนะ ตามทฤษฎีการเลี้ยงลูกไก่ที่ฟักเองนะคะ เนื่องจากเขาไม่มีแม่ไก่ให้กก เราก็ต้องใช้วิธีการส่องไฟแดงค่ะ เขาบอกว่าต้องส่งอย่างเงี้ยประมาณหนึ่งเดือน เดี๋ยวลองดูก็แล้วกัน ค่ะ เติบโตเติบโตนะลูกนะ มาอยู่กับพี่ๆก่อนนะ ไอ้เริ่มจิบจิบกินนู่นกินนี่แล้ว น่ารักจริงๆ พี่ๆอย่าแกล้งน้องนะ อันนี้ไก่ชักเชคค่ะ อันนี้ซาลามอง อันนี้ซาลามองตัวนั้นที่ยืนขายาวๆไก่ป่าค่ะ